อ่ะอัปเดตคลิปนี้เป็นวันที่สองครับผม นะครับ เป็นวันที่สองที่ เรามาอัปเดตนะครับในงานก่อสร้างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับนะครับไร้สังกัดดังซึ้งครับ คลิปนี้ก็ ครับผม ตอนนี้เริ่มที่ตีเหล็กนะด้านบนเพื่อที่จะเทคานครับตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวน่าจะตีเหล็กเสร็จก็จะเทคาน นะครับเพราะว่ากำลังเริ่มที่จะเหล็กเนี่ยเหล็กที่เขาเอามาเลยครับ นะ นะ ต้องระมัดระวังให้ดีครับ นี่ฮะ เป็นเหล็กที่เขาจะเทคานด้านบนครับ ต้องเคาะออกก่อนครับเพราะว่าพวกปูนพวกอะไรมันเกาะติดนะเพราะว่าเขาใช้อยู่ประจำครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า มาล้างแอร์หรือเปล่า น่าจะมาล้างแอร์ครับ ครับผม มองมองค่อยๆเรื่องมอง อ่ารถจอดสองฝั่งเลย เออ ระวัง ตรงไปก่อนยาวไปก่อนอย่าเพิ่งหักตรงไป นี่ครับก็ ที่ทำงานก็คับแคบครับผมนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ทีมงานน่าจะได้เวลาใกล้แล้ว เนี่ยด้านบนก็อีกไม่นานครับน่าจะไม่เกินอีกสองวันนะก็จะน่าจะได้เทแล้ว นะครับคานด้านบนนะครับ ก่อผนังฝั่งโน้นปิดฝั่งนี้ปิด ฝั่งนี้ก็ปิดไปครึ่งหนึ่งนะเหลือช่วงน่าจะบล็อกไม่พอนะเลยยังไม่ได้ก่อเนาะ วันนี้ก็มีช่างมาล้างแอร์ด้วยฮะ ด้านในครับ วันนี้แดดนะครับแดด ฝนติดต่อกันมา สามสี่ วันติดกันแล้วครับแต่ช่วง ยามบ่ายๆว่าแต่เช้าตามเช้า นะครับไม่มีฝนนะฝนจะมาช่วงค่ำๆนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็ถือว่าดีไปครับสำหรับ งานก่อสร้างฮะ ถ้ามาเจอฝนก็จะลำบากนิดหนึ่ง นะครับในการทำงาน อีกไม่เกินสามวันนะครับ นะครับอีกไม่เกินสามวันก็น่าจะเทเสร็จแล้วก็ตั้งเสาขึ้นไปด้านบนอีกนะ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่า เรื่อยๆครับสำหรับการทำงานของทีมงานนะฮะเขาทำงานไปเรื่อยๆแต่ทำทั้งวันครับ ไม่ได้รีบเร่งอะไรมากมายนะครับผมก็สู้ๆกันไปครับสำหรับคนทำงานฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ